ก็กลับมาเจอกันที่ EP 3 แล้วนะครับ วันนี้วานเวฟเขาจะรักษาแชมป์ไว้ได้ไหมวานเวฟปะทะซิลเวอร์วูฟ ซิลเวอร์วูฟน่าจะชนะสปินไปนะครับ ซิลเวอร์วูฟปะทะเมเทโอดรากูน
Three, two, one, go!
โอ้โหซิลเวอร์วูฟรับได้ทุกการโจมตีนะครับ เมเทโอดรากูนเราจะดูดหมุนได้หรือเปล่า เฮ้ยเมเทโอดรากูนชนะไป เดี๋ยวไว้ต่อกันกับ EP 4 นะครับผมเรามาดูกันว่าเมเทโอดรากูนเขาจะรักษาแชมป์ไว้ได้กี่สมัยกัน